ท่านบอกไอ้ความเคยชินเนี่ยมันไม่ใช่ฝึกง่ายๆเหมือนเราขี้โกรธนะขี้หงุดหงิดเนี่ยมันไม่ใช่เกิดทีเดียวแล้วมันหงุดหงิดตลอดไม่ใช่นะ มันต้องฝึกมาเป็นโอ้บางคนหลายสิบปีนะบางคนหลายปีนะ กว่าจะโกรธเข้าที่อ่ะ <laughs> ใช่ไหม มันไม่ใช่ฝึกง่ายๆนะพูดถึงมันต้องโกรธประจำ มันต้องโดนเมียด่าผัวด่าโดนอะไรประจำมันถึงโกรธใช่ไหม เสือกไม่หนีอีกอ่ะ มันก็บันทึกทุกวันใช่ไหม บันทึกทุกวันมันก็ชินเนี่ย ชินทีนี้ยากแล้วออกยากแล้ว พอมาสวดมนต์ <laughs> มันก็มาแล้วคลื่นมันมาเนี่ย <coughs> ง่ายๆเนี่ย ถ้าเราสวดไปนานๆเข้าเนี่ยแล้วจิตมันเบาๆเนี่ยนะมันไม่รับหรอกพวกนั้นมันมายังไงกูก็ไม่รับ รับกูก็ตายกูจะรับทำไมอ่ะ